สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องพลายวันชัยนะคะ ก็วันนี้เช้าวันหยุดนะคะ แม่ควานก็จะมาเปิดรับออเดอร์ ของวันที่ 27 นะคะ เป็นช่วงแรกนะคะ ช่วงที่ 1 นะคะ ของวันที่ 27 ค่ะ เปิดรับออเดอร์อาหารช้างนะคะ ตะกร้าละ 50 คะแนนค่ะ ฝากพี่ๆ แม่ๆ FC เข้ามาให้กำลังใจเราด้วยนะคะ เพราะว่าช่องของแม่ควานไลฟ์สดยังไม่ได้ แม่ควานก็เลยลองวิธีเปิดรับออเดอร์ก่อนนะคะ ก็มีป้ายนะคะ มีเบอร์ ID Line ของแม่ควานนะคะ ตะกร้าละ 50 คะแนนค่ะ ช้างทั้งหมด 4 เชือกนะคะ ก็ฝากเข้ามาเป็นกำลังใจให้เราช้างตกงานที่พัทยาด้วยนะคะ ในช่องของพายวันชัยนะคะ ลูกชายของปู่เกตนะคะ ควานหนุ่มสุรินทร์ค่ะ ก็วันชัยก็เหมือนเดิมนะคะ ก็แม่ควานทำความสะอาดให้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ฝากมาอุดหนุนร้านเราด้วยนะคะ เนื่องจากช่องของเราถ่ายทอดสดไลฟ์สดยังไม่ได้ แม่ควานก็เลยคิดวิธีเปิดรับออเดอร์ก่อนนะคะ พี่ๆแม่ๆท่านใดสนใจจะช่วยเหลืออาหารพวกเรานะคะ ช้างทั้งหมด 4 เชือกค่ะ มีช้างแก่ 2 เชือกนะคะ คุณยาย 2 เชือก แล้วก็วันชัย แล้วก็พังโม่โพนะคะ แม่ควานก็อยู่ใกล้ๆเขานะคะ เพราะว่ากลัววันชัยหงุดหงิด อาการเขาก็ยังทรงตัวอยู่เหมือนเดิมนะคะ วันชัย ก็ยังเข้าร่มไม่ได้ ยังตกมันอีกนานเลยนะคะ แม่ควานดูแล้ว เพราะว่า น้ำมันก็ยังออกแรง ตรงขมับก็ยังออกแรงนะคะ ช่วงเช้า วันชัยฝากร้านหน่อยเร็ว เพื่อจะได้นำคะแนนส่วนนี้นะคะมาไว้ซื้ออาหารแล้วก็ค่าใช้จ่ายของพ่อควานแม่ควานนะคะ ช่วงวิกฤตนี้ค่ะ ก็แม่ควานก็เลย ลองเปิดรับออเดอร์วันนี้ก็คือวันที่ 27 นะคะ เป็นออเดอร์ช่วงแรกนะคะ แล้วก็แม่ควานจะปิดพรุ่งนี้นะคะ วันที่ 28 นะคะ เวลา 16 นาฬิกานะคะ ก็ตอนนี้ ที่แม่ควานเปิดไปตั้งแต่เมื่อวานเนาะก็มีแม่ FC จากประเทศอังกฤษนะคะ ช่วย 40 ตะกร้านะคะ แล้วก็ คุณพี่ ชัดยานะคะ ชัญญา อีก 10 ตะกร้านะคะ ตอนนี้ แม่ควานก็ได้รับออเดอร์ไว้แล้วนะคะ ก็จะ เคลียร์ออเดอร์วันที่ 28 นะคะ อีกที ก็คลิปนี้เป็นช่วง คลิปแรกช่วงแรกของการเปิดรับออเดอร์ สำหรับวันที่ 27 นี้นะคะ ฝากพี่ๆแม่ๆ FC นะคะ เข้ามาอุดหนุนช่วยเราชาวช้างตกงานที่พัทยาด้วยนะคะ ก็วันชัยก็ ไม่กินหญ้าเลยนะคะ เพราะว่าพ่อควานไปทำงานแล้ววันนี้แม่ควานถ่ายคลิปอยู่คนเดียวนะคะ ก็ไม่กล้าเข้าใกล้เท่าไหร่นะคะ ก็มี เบอร์ ID Line ของแม่ควานนะคะที่อยู่ในป้ายนะคะ ก็พี่ๆแม่ๆ FC ท่านไหนอยากจะอุดหนุนช่วยเราก็ทัก ID Line แม่ควานมาได้เลยนะคะ แม่ควาน รับออเดอร์นะคะ ไว้ แล้วก็วันที่ 28 เราก็จะเคลียร์ออเดอร์ลงคลิปอีกทีนะคะ ถ้ายืนนานเขาก็จะมีเพี้ยงของใส่แม่ควานนะคะ อันนี้ก็คือ อาการของช้างตกมันนะคะ ฝากร้านหน่อยเร็ววันชัย ฝากพี่ๆแม่ๆ FC ของคุณพ่อนะคะ คุณตาเกตเนาะคุณปู่เกต ช่วยมาอุดหนุนวันชัยด้วยนะครับ วันชัยเป็นช้างตกงาน เพื่อจะได้คะแนนส่วนนี้ไปไว้ซื้ออาหารแล้วก็ค่าใช้จ่ายของพ่อควานแม่ควานช่วงวิกฤตนี้นะคะ ก็ตะกร้าละ50คะแนนนะคะ ทั้งหมด4เชือกค่ะ วันนี้แดดจ้าเลยวันชัย คงจะร้อนน่าดู แต่เราก็ทำอะไรไม่ได้นะคะ เพราะว่าวันชัยตกมันอยู่ ก็พื้นที่แถวนี้มันก็ไม่มีต้นไม้ใหญ่ แล้วก็หลักที่จะให้แม่ควานไว้ใจได้นะคะ เพราะว่าช้างตกมัน ต้องมีหลักที่แน่นหนานะคะ เพราะว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นมาแล้วก็ มันจะเอาไม่ทันเลยนะคะ ช้างตกมัน เขาจะไม่ฟังควานนะคะ จะไม่ฟังควานแล้วก็จะไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นนะคะ จากที่เป็นนิสัยดี หลังจากตกมันมาก็ไม่ได้เลยนะคะ นิสัยจะเปลี่ยนไปมากเลยนะคะ ก็จะมานิสัยเหมือนเดิมอีกทีก็หลังจากเขาหายตกมันนะคะ ก็แม่ควานก็ฝากร้านด้วยนะคะ ร้านของช่องพี่พายวันชัย ก็เป็นคลิปช่วงแรก ช่วงที่1ของวันที่ 27 นะคะ เปิดรับออเดอร์อาหารช้างนะคะ อาหารออนไลน์ ก็เนื่องจากช่องของแม่ควานยังไลฟ์สดไม่ได้ ก็แม่ควานก็เลยคิดทำคลิปเปิดรับออเดอร์ก่อนนะคะ แล้วก็จะมาเคลียร์ยอดวันที่ 28 นะคะ เวลา 16 นาฬิกานะคะ ของวันที่ 18 แม่ควานก็จะเคลียร์ออเดอร์ทำคลิปอีกที ให้พี่ๆแม่ๆ FC ดูนะคะ ก็ช่วยเหลือพี่น้องช้างที่อยู่ด้วยกันนะคะ ก็ตอนนี้ลำบากกันทุกคนเลยค่ะ เพราะว่าช่วงนี้หน้าแล้ง หญ้าก็หายาก เราต้องมีคะแนนตุนสับปะรดไว้นะคะ เพื่อจะให้เขาได้กินนะคะ แล้วก็เป็นค่าใช้จ่ายของพ่อควานแม่ควาน แม่ควานก็เลยลองนะคะ ลองเปิดรับออเดอร์เนาะ หลังจากที่เปิดไปเมื่อวานก็มีแม่ FC จากประเทศอังกฤษเนาะ ให้ 40 ตะกร้านะคะ ตะกร้าละ 10 ตัวละ 10 ตะกร้านะคะ แล้วก็มีพี่ชัญญานะคะ 10 ตะกร้า แม่ควานก็รับออเดอร์ไว้แล้วนะคะ จะเคลียร์ออเดอร์วันที่ 28 นะคะ เวลา 16 นาฬิกาค่ะ แม่ควานก็จะลงคลิปอีกทีนะคะ ก็คลิปนี้ก็เป็นเปิดออเดอร์ของวันที่ 27 เป็นช่วงที่ 1 นะคะ แล้วก็แม่ควานก็จะเปิดช่วงที่ 2 ในตอนเย็นอีกนะคะ อีกช่วงหนึ่งของวันที่ 27 ก็ฝากมาให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ ตะกร้าละ 50 คะแนนค่ะ ก็ อาชีพ ขายผลไม้นะคะก็เป็นอาชีพเก่าของแม่ควานเลยนะคะ แต่ก่อน วันชัยตัวเล็กๆเขายังไม่มีปางเยอะขนาดนี้นะคะแม่ควานก็นำวันชัยนะคะไป ขายอาหารนะคะ เป็นอาชีพเก่าของแม่ควานเลยนะคะเนี่ย ที่ อยู่ได้โตมาได้ก็เพราะ นี่แหละค่ะแต่ก่อนเขาไม่ เคร่งครัดไม่มีจับเนาะ แม่ควานก็ได้นำวันชัยไป เดินขายกล้วยขายอ้อยอยู่นะคะตั้งแต่ก่อนสมัยตั้งแต่10 กว่าปีที่ผ่านมานะคะ ก็ฝากมาอุดหนุนเราด้วยนะคะ ช่วยวันชัยช้างตกมันตกงาน ก็แม่ควานก็ว่า กะว่าเขาก็จะ ตกมันอีกประมาณน่าจะ อีก2 เดือนนะคะถึงจะได้เข้าร่มวันชัย เพราะว่าจากการดูแล้วน้ำมันเขายังออกเยอะมากเลยนะคะ เข้ามาเป็นกำลังใจมาช่วยอุดหนุนพวกเราด้วยนะคะ ออเดอร์ช่วงที่1ของวันที่27นะคะ ก็จะมี คุณยายบุญช่วยคุณยายจันดี แล้วก็ วันชัยแล้วก็พังแม่โม่โพนะคะก็แก่สุดก็ มี2คุณยายนะคะที่เป็นช้างแก่ที่อยู่ด้วยกับวันชัยนะคะ4 เชือกนะคะตะกร้าละ50คะแนนค่ะ ก็พี่ๆแม่ๆท่านใดสนใจก็ทัก ID LINE ของแม่ควานได้เลยนะคะ อันนี้แม่ควานก็ อยู่กับวันชัย2คนนะคะ ก็ กลัวเขาจะทำใส่เหมือนกันนะคะเพราะว่า อากาศมันร้อนแล้ว นี่ก็คือหญ้าบนรถวันนี้ได้หญ้าสวยหน่อยนะคะ หญ้าสวยมากเลย ไปเอามาแต่เช้ากับพ่อควานนะคะ ฝากร้านหน่อยเร็ววันชัย เขาจะเห็นนกบินผ่านเขาก็จะเหมือนเขาระแวงนะคะระแวงมากเลย กล้องของแม่ควานก็สั่นๆ หน่อยนะคะเพราะว่ายังไม่มีขา จับนะคะจับกล้อง ช่วยช้างตกงานผ่าวิกฤตโควิด-19 นะคะ ก็ช่องของแม่ควานก็ไลฟ์สดไม่ได้ก็เลยมาเปิดรับออเดอร์นะคะ วันนี้ก็อาจจะเป็นวันหยุดของพี่ๆแม่ๆ FC หลายๆคนนะคะ ก็เข้ามาเป็นกำลังใจให้วันชัยด้วยนะคะฝากอุดหนุนเราด้วยนะคะ คือวันชัย อันนี้ก็คือยานพาหนะที่แม่ควานกับพ่อควานไปเอาหญ้ามาให้วันชัยนะคะ เขาก็จะนิ่งอยู่นะคะ กับแม่ควานไม่ค่อยทำใส่ ไม่ค่อยอะไรนะคะ แต่กับพ่อควานเนี่ยไม่ได้เลยค่ะ แต่ว่า ก็เขาเห็นอะไรมาใกล้ก็ระแวงหมดเลยนะคะ วันชัย ก็ฝากมาเป็นกำลังใจให้พ่อควานแม่ควานแล้วก็ชาวช้างตกงานทุกๆท่านด้วยนะคะ คุณแม่พี่ๆ FC ทั้งหลาย ฝากมาให้กำลังใจพวกเราด้วยค่ะ ก็ตะกร้าละ50คะแนนนะคะ แม่ควานเปิดรับทั้งหมด4เชือกนะคะ ตอนนี้ก็ได้รับ2ออเดอร์แล้วค่ะ จากคุณแม่ FC ประเทศอังกฤษเนาะ40ตะกร้าค่ะ แล้วก็พี่ชัญญานะคะ10ตะกร้า แม่ควานก็จะปิดยอดวันที่28นะคะ จะลงคลิปอีกทีนะคะ ก็สำหรับคลิปวันนี้ก็วันที่27นะคะ เป็นช่วงที่1นะคะ เปิดรับออเดอร์ช่วงที่1 หลังจากเปิดไปเมื่อวานตอนเย็นแล้วนะคะ เหมือนวันชัยจะหงุดหงิดแล้วนะคะ เพราะว่าเห็นแม่ควานอยู่คนเดียว กลางวันเขาก็อยู่อย่างนี้เลยนะคะ ก็แดดแรงช่วงนี้มันแล้งเนาะ ช่วงหน้าแล้ง แดดจะแรง แม่ควานก็พยายามรดน้ำนะคะ ให้พ่อควานรดน้ำดินให้เขาได้เย็นนะคะ วันชัยฝากร้านด้วยนะคะ พี่ๆแม่ๆ FC มาอุดหนุนช่วยวันชัยด้วยนะคะ เพื่อจะได้มีกำลังใจ ผ่าวิกฤตนี้ไปจะได้มีคะแนนไปซื้อต้นสับปะรดซื้ออาหารอย่างอื่นมาเสริมนะคะ เป็นกล้วยเป็นอ้อยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่ควานก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ